สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวความรักนะคะ ในแต่ละเดือนเนาะ และตอนนี้เดินทางมาถึงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนั่นเองค่ะ และคลิปนี้นะคะ ขอเริ่มต้นคลิปด้วยราศีมีนเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็เดือนมีนาคมเนี่ยเป็นวันเกิดด้วย ยังไงอลิสก็ Happy Birthday ทุกคนด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนนะคะ ดังนั้นอลิสดูแบบไทยเนาะ ใครดูแบบตะวันตก ดูแบบลัคนาราศีเนี่ย ลองปรับฟังปรับใช้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าอลิสจะเป็นเรื่องของคำแนะนำแล้วก็เล่าสถานการณ์ว่าเดือนมีนาจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ใช้ตัวของ Universal Goddess Tarot นะคะ นี่ วันนี้ใช้เทพผู้หญิงเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าท่านจะช่วยอะไรชาวราศีมีนได้บ้างนะคะ วันนี้เราจะพูดลักษณะคนโสดคนมีคู่เนาะ ใครที่เป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรเนี่ย อลิสอยากให้ฟังตั้งแต่โสดจนไปเป็นมีคู่เลยละกันว่าเออสถานการณ์ของคุณเนี่ยความรู้สึกของคุณมันไปตรงกับคนไหนนะ หรือว่าฝั่งไหนจะได้เอาไปปรับใช้ด้วยนะคะ อ่ะ เริ่มที่คนโสดคนแอบชอบก่อนเลยละกันนะ สำหรับใบแรกนะคะ ดูว่าทำไมคุณยังถึงโสดอยู่ล่ะคะ แล้วว่าคุณคิดอะไรอยู่ ชาวราศีมีนที่โสดอยู่เนี่ย อลิสรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยกำลัง balance ชีวิตอยู่นะคะ ว่าตอนนี้ความรักมันสำคัญประมาณไหน เงินสำคัญประมาณไหน งานสำคัญประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอยากจะพยายาม control ไป การที่คุณพยายาม control มากไปบางครั้งแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบพอจังหวะคนจะเข้ามาหรือจังหวะที่จะมีความรักเนี่ยเราก็เลยดันคิดเยอะนะคะ ดังนั้นเดือนนี้นะคะ ถ้าถามว่าทำไมยังโสดเดือนนี้ ถ้าเดือนนี้ผ่านไปนะ อันนี้คือต้นเหตุด้วยนิดนึงนะ ก็ต้องบอกว่าคุณเองคิดเยอะเกินไปแล้วก็วกวนนะคะ วนเวียนอยู่กับเรื่องของการเหมือนหาสมดุลกับตัวเองอยู่นะคะ พอจะเจอคนที่ใช่อะไรก็คิดเยอะ พอเราไปแอบชอบใครก็ไปคิดแทนเขาอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ สำหรับชาวราศีมีนเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเดือนนี้โดดเด่นกับกับชาวธาตุไหนละกันนะ ก็จะเป็นกับชาวธาตุดินนะคะ ในตัวของไพ่เหรียญขึ้นมาน่าจะเป็นในตัวของธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็จะมีมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับชาวราศีมีนเป็นหลัก เช่นถ้าคุณจะไปรู้สึกดีด้วยเนี่ยก็จะเป็นแบบกับชาวธาตุดินนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าทำไมยังโสดทัศนคติแล้วนะคะ หรือความคิดของคุณเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของการ balance ทั้งหมดเนี่ย ทีนี้เรามาดูว่าเราเสน่ห์ดึงดูดเดือนนี้มันมีบ้างไหมนะคะ เสน่ห์ดึงดูดชาวราศีมีนจ้า เอ่อ มีกับคนที่เด็กกว่านะ เออ อลิรู้สึกว่า เออ เดือนนี้ชาวราศีมีนจะมีแบบคนที่เด็กกว่า หรือคนที่ทำตัวเด็กก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอายุอย่างเดียวเนี่ย หรือว่าอะไรเงี้ย มีคนมาง้องแง้งอยู่รอบข้าง มีคนมาขอความช่วยเหลือได้ไหม ได้นะคะ เป็นเสน่ห์ดึงดูดแห่งความช่วยเหลือ ความเมตตา ความอบอุ่นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะ เดือนนี้ชาวราศีมีนค่อนข้างจะดูแบบแก่เกินวัยนะคะ ไม่ว่าใครจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย จะรู้สึกว่าเออเราเราเป็น feel เหมือนความเมตตาแผ่กระจาย ใครๆก็อยากที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือเรานะ แต่ถ้ามายืมเงินนี่คิดดีๆนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเสน่ห์ดึงดูดอย่างเงี้ย คือเขาอยู่กับเราแล้วสบายใจ ใครที่แอบชอบอยู่เนี่ยให้เข้าไปในทางของที่ปรึกษานะคะ ใครที่แบบว่ามองอยู่เป้าหมายคนนี้ให้คุณเข้าไปในเชิงของที่ปรึกษาก่อน ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีการเริ่มต้นที่ดีอลิสฝากไว้ละกันนะ เพราะว่าเราต้องบอกว่าเสน่ห์เนี่ยแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เลเวลมันไม่เท่ากัน ถ้าคุณไปไปแบบว่าเอ้ยต้อง fix ว่าต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะกับตัวคุณอย่างเงี้ยทำไปมันก็ฝืน พอฝืนเสร็จมันก็ไม่เป็นธรรมชาติ ความรักคือธรรมชาติ ดังนั้นคุณต้องปรับ balance ให้มันธรรมชาติมากที่สุดนะจ๊ะ โอกาสสละโสดกันบ้างละกันเดือนมีนาคมมาบ้างไหมนะอลิสบอกเลยว่าความสมหวังในเดือนนี้ยังไม่มานะคะ ใครที่พลาดโอกาสเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วนะคะ เดือนเกิดของคุณยังไม่ใช่เดือนแห่งการแบบว่าสละโสดหรือการหาความรักหรอกอลิสต้องบอกว่ามันคือหามิตรภาพหากัลยาณมิตรนะคะ หรือเป็นเรื่องของ friendship ต่างๆ เราไม่อยากให้คุณมองว่ามันจะต้องเป็นความรักที่หวือหวาหรือว่าต้องไปมองเรื่องของชีวิตคู่คู่ครอง พักได้พักไปก่อนละกันสำหรับเดือนเกิดของคุณนะคะ มองกลับมาที่ชีวิตตัวเองนะ แล้วก็ คือเหมือนปรับมุมมองดีกว่าอลิสรู้สึกว่ามุมมองของคุณอาจจะต้องเปลี่ยนไปนะคะ จากที่คุณโสดอยู่ทำไมคุณถึงโสด เพราะคุณทำตัวแบบนี้อยู่หรือเปล่า ไลฟ์สไตล์คุณแบบว่าสังคมมันแคบเกินไป คุณไม่ได้ออกไปไหน คุณก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะ ตามเขาเรียกว่าปรับมุมมอง เปลี่ยนมุมมอง จะส่งผลให้ชาวราศีมีนเนี่ยได้เจอคนที่ใช่นะ มันเป็น part เจอ แต่มันไม่ได้เป็น part ที่ commitment กัน ยังไม่ใช่เดือนนี้ในเรื่องของการ เฮ้ย เจอแล้วใช่เลย spark เลย ถ้ามันเร็วแบบนั้นให้ระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอลิสบอกเลยว่าชาวราศีมีนมีโอกาสนะคะ ใบสุดท้ายนี้แนะนำและบ่งบอกว่าจะมีคนเข้ามาหลอกให้รักอะไรอย่างนี้เลย โอ้โห ไม่อยากพูดคำนี้เลย หลอกให้รัก หลอกมาให้ความหวังนะคะ มาหาผลประโยชน์กับคุณ แล้วก็จากไปทิ้งให้คุณนั่งร้องไห้รอคอยอยู่อย่างนี้นะ หรือใครบางคนที่เป็นมีนนะ ก็แอบไปคิดถึงคนเก่าๆ คนคุยเก่า แฟนเก่า อะไรเก่าๆ มิตรภาพเก่าๆด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันเหมือนพังไปแล้ว จากไปแล้ว แล้วมันเหมือนแบบ เป็นอะไรที่มันมาอบอวลทำให้คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกเศร้าในช่วงเดือนนี้เฉยๆ ดังนั้นเราไม่อยากให้คุณไปจมอยู่กับความรู้สึกนั้นนาน ชาวราศีมีนพยายามปรับจูนตรงนี้ให้ดีๆ แล้วจะส่งผลให้คุณเนี่ยเจอสิ่งที่มันแบบตรงกับคุณสักทีเนาะ ดังนั้นสรุปเลยนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมีนเดือนนี้พักเรื่องรักนะคะ มาโฟกัสเรื่องตัวเอง ปรับเปลี่ยนมุมมองและไลฟ์สไตล์ตัวเองใหม่ๆนะคะ พยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วจะส่งผลให้มีคนเข้ามาหาคุณแบบใหม่ๆ สังคมใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะอ่ะหวังว่าจะมีความสุขทุกๆคนค่ะ ยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับคนโสดทั้งหลายนะ ใครอยากดูแบบส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี สอบถามข้อมูลได้ค่ะ อลิสฝากรีวิวทางแฟนเพจกันด้วยนะคะ ดูอลิสแล้วเป็นยังไงบ้าง ฝากติดตามแฟนเพจ follow แฟนเพจนะ เผื่อไป ไลฟ์สดนะทุกคนมานั่งดูไพ่กันสดๆอย่างเงี้ยค่ะก็กดติดตามไว้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปต่อคนมีคู่และมีตัวละครกันบ้างนะใครที่ยังสับสนอยู่ว่าเออแล้วฉันอยู่สถานะไหนมาฟังคนคนมีคู่บ้างนะ อ่ะสำหรับตัวละครนะจ๊ะใบแรกเลยสถานการณ์ที่ผ่านมาดีกว่าเนาะเดือนมกราเดือนกุมภาที่ผ่านมาอลิสมองว่าพยายาม control ได้ดีแหละค่ะนะคะคนที่มีตัวละครจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็แล้วแต่เนี่ยค่อนข้าง control ได้ดีนะคะปัญหามีก็เคลียร์ได้มันเหมือนเคลียร์แล้วจบไปแต่บางคู่บางคนนะคะมันเหมือนแบบว่าผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปแล้วแล้วมันสามารถที่จะ มองระยะไกลได้นะมีการมองในเรื่องของความมั่นคงนะการแต่งงานหรือการอยู่ร่วมกันก็ได้บางคนอาจจะยังไม่ได้มองเรื่องแต่งแต่ว่าเอออยากย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีในเรื่องของการพูดคุยนะความแบบ commit กันอะไรอย่างเงี้ยความ คนที่คุยหรือเดทอยู่นะอันนี้ต้องบอกว่าคุณกำลังมาดีนะสถานการณ์นะดังนั้นอย่าให้มันพังในเดือนของมีนาคมนะเพราะอะไรสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมค่ะ การใส่ใจการ take care ของชาวราศีมีนจะต่ำลงนะใครที่เป็นสายส่องชาวมีนนะคะด้วยที่เดือนนี้มีนเองนะต้องบอกว่ามาจากตัวของคุณนะไม่ได้มาจากตัวของแฟนคุณหรือคู่รักของคุณแต่เป็นคุณนั่นเองที่อยู่ๆแล้วเนี่ยคิดเยอะคิดมากนะคะบวกกับเรื่องของความคาดหวังที่มากเกินไป อยากให้มันเป็นแบบนั้นอยากให้มันเป็นแบบนี้แล้วรอคอยนะคะรอคอยไม่ได้สิต้องบอกว่ารอคอยไม่ได้มันเหมือนแบบว่า มันกลายเป็นตีกรอบคนรักตีกรอบคนที่เราคุยอยู่แล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนบีบคอกันมันกลายเป็นความรู้สึกที่บังคับกันใครจะเจอกันในช่วงนี้หรืออยากคอมเมนต์ในช่วงนี้อันนี้ก็ต้องบอกให้ระวังว่าถ้าคุณเริ่มเร็วคุณก็จบเร็วเหมือนกันนะคะดังนั้นอยากให้ค่อยเป็นค่อยไปอ้ออีกเรื่องนึงคือเรื่องของคำพูดชาวมีนพูดไม่คิดนะคะจริงๆแล้วเป็นชาวธาตุน้ำเนี่ยเหมือนจะพูดตามอารมณ์แต่ก็คิดก่อนแต่ว่าอิทธิพลของเดือนนี้เดือนมีนาเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนพูดไม่คิดคุณอาจจะมีอิทธิพลของธาตุลมเข้ามาอย่างเช่นคนที่มีใกล้กับชาวราศีกุมอะไรเงี้ยค่ะอิทธิพลลมเข้ามาทำให้คุณฟาดคนนะคะด้วยคำพูดหรือทำร้ายคนด้วยคำพูดหรือทำร้ายคนรักด้วยคำพูด อาจจะได้รับอิทธิพลจากคนรักก่อนแล้วพอมันฝังใจไงเพราะมีนจริงๆแล้วชอบเก็บใครพูดอะไรเราก็เก็บแต่พอได้พูดเองนะมีนนี่ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันก็เลยอยากให้ระวังเรื่องนี้เพราะปัญหาอุปสรรคเป็นเรื่องของคำพูดบวกกับอะไรได้อีกนะคะคือการตัดสินใจที่ไม่แน่นอนชาวราศีมีนเองนะคะมีความโลเลเกิดขึ้นนะความไม่มั่นใจในตัวเองเกี่ยวกับความรักนะเพราะเราเจาะลึกความรักกันอยู่ เรื่องราวของความรักหรือการตัดสินใจให้คู่รักคนรักของเราเนี่ยคุณน่ะคิด ค่อนข้างที่จะคิดเยอะแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดด้วยดังนั้นอยากให้โยนนะใครที่คุยกันเอ่อไม่ใช่สิคนที่เป็นแฟนเป็นคู่ครองกันแล้วแต่งงานกันแล้วหรือเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย ชาวราศีมีนเวลาจะตัดสินใจอะไรให้โยนไปที่แฟนเลยแต่ถ้าใครเออต้องพูดก่อนว่าถ้าใครคบกับชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกันมีนกรกฎพิจิก ระวังไว้นิดนึงนะคะ ก็พยายามคุยเคลียร์กันให้เรียบร้อยก่อนก่อนจะตัดสินใจอะไร เพราะว่าต่างคนต่างก็มีความไม่มั่นใจ ไม่มั่นคง ไม่แน่นอน แล้วก็มีปัญหาเรื่องของคำพูดอยู่ อลิสอยากให้ระวังเรื่องนี้ แต่ถ้าใครที่คบกับชาวราศีธาตุดินนะคะ ค่อนข้างที่จะ control ได้ คุณต้องให้ชาวธาตุดินเนี่ยแหละเป็นคนตัดสินใจ ถ้าแฟนคุณอยู่ธาตุดินนะ ก็คือมังกรพฤษภแล้วก็กัน ถ้าอยู่ในสาม สามราศีนี้ คุณปล่อยให้เขาได้คิดแล้วก็ตัดสินใจ ชาวมีนก็จะผ่านพ้นในตัวของเดือนมีนาคมไปได้อย่างสวยหรูนะคะ เพราะว่าใบสุดท้ายเนาะ แนะนำไว้ให้หน่อยละกันนะคะ ทุกอย่างมันคืออารมณ์ ทุกอย่างมันคือ เขาเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เรา control ไม่ได้ มีนเองอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราฟังแล้วเราน่าจะ control ได้แหละ เพราะเรา เรารู้สึกว่าเราพูดแล้วเราก็คิดนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีพอคิดแล้ว แต่คนตรงนั้นเขาไม่รู้ว่าระดับเลเวลที่เขารับได้เนี่ย เขารับได้ประมาณไหน ดังนั้นลิคิดว่าชาวมีนเงียบได้ในเดือนนี้ก็เงียบไปก่อนละกันนะ ไม่ต้องมีอะไรหวือหวา ไม่ต้องกระโตกกระตาก ไม่ต้องคาดหวังอะไร ทำไปแบบ balance ทำไปให้ใจมันมีความสุข รักอย่างมีความสุขคุณจะ happy แต่ถ้าคุณไปคาดหวังคุณไปตีกรอบความรักมากๆ ชาวมีนน่าสงสารมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะเจอแต่ปัญหา แล้วก็ก้าวข้ามผ่านปัญหาไปอย่างยากลำบากนะคะ ยังไงอลิสอยากให้คุณก้าวไปอย่างมีความสุข วางได้วาง อะไรที่อยากที่จะทำ ลองทำดู ถ้ามันไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนเนาะ คนรักของเราหรือแม้แต่ตัวของตัวเราเองเนี่ย รู้สึกไม่ได้อึดอัดก็ทำนะคะ ใครที่อยากจะดูแบบส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ มาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะ แล้วก็ในตัวของแฟนเพจอลิสฝากกด follow กันนิดนึงเนาะ มา follow กันนะคะ ดูไลฟ์สไตล์กัน แล้วก็มาดูในไลฟ์สดเนาะ เผื่อว่าวันไหนอลิสไลฟ์สดเนี่ย มาดูแบบส่วนตัวแบบนี้เนาะ นานๆอลิสจะไลฟ์ แต่ว่าบางทีพอมาบ่อยก็มาเหมือนกัน อาจจะไม่ได้แจ้งก่อนล่วงหน้า แต่ถ้าใครเหมือนแบบดวงสมพงษ์กันเนาะ เราก็คงจะได้เจอกันนะคะ ดังนั้นไป follow ไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วย กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย